จริงๆเนี่ยอาการแห้งแบบนี้นะครับฝนไม่ได้ตกเยอะเชื้อราไม่ได้ลงนะครับจริงๆเนี่ยเกิดจากอาการที่หนอนเจาะกิ่งนะครับหนอนเจาะแบบนี้เลยครับนี่ดูนะครับเนี่ยเนี่ยหนอนเจาะเนี่ยครับเขาจะเข้ามากินข้างในนี้เลยนะครับพอเขาโตแล้วเขาจะบินออกไปเป็นผีเสื้อนะครับนี่เห็นไหมแล้วทำให้กิ่งทุเรียนแห้งตายนะครับเมื่อไหร่ก็ช่างถ้าเจอต้องเอาตัวออกมาให้ได้ถ้าไม่เอาออกก็จะกินลึกลงไปเรื่อยนะครับถ้าพ่นยาอาจจะเข้าไม่ถึงเราต้องเดินดูแปลงทุกวันนะครับถ้ามีขุยแบบนี้สันนิษฐานไว้เลยว่ามีหนอนลงละนี่คือตัวตนของเขาล่ะครับนี่ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยจะกินลุยเข้าไปเรื่อยนะครับนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับคนเข้าสวนต้องมาดูกิ่งดูสังเกตอาการด้วยนะครับว่ามีกิ่งเริ่มเฉาไหมถ้าเฉานี่ต้องรีบเอาออกถ้าแมวออกนี่ครับจะเข้ากิ่งต่อไปเยอะขึ้นแล้วสุดท้ายถ้าเจาะโคนต้นตายทั้งต้น
สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณทางสถานีวิทยุแห่งนี้ หลังจากที่คุณผู้ฟังได้รับฟังรายการต่างๆทางสถานีวิทยุนี้จบลงไปนะครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ก็ขอนำเอาคุณผู้ฟังนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการปลานิลทอง เกษตรแนวใหม่ ซึ่งผู้ดำเนินรายการวันนี้มาด้วยกันสองผู้สองคนเหมือนกับทุกวันนี่แหละครับผมบ่าวเสียงหวังครับขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างครับ
ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนกับทุกวันนะพ่อใหญ่สว่างนะ
ครับ
รายการปลานิลทองเกษตรแนวใหม่เจอเจอกันเป็นประจำทุกวันมาตามนัดตามหมายนั่นแหละพ่อใหญ่สว่าง
อืม
รายการของเราเป็นรายการคุยกันเรื่องทำการเกษตรนะพ่อใหญ่สว่างนะ
ครับ
วันนี้พ่อใหญ่สว่างจะมีอะไรมาคุยกับเกษตรกรคุณผู้ฟังครับผม
อืม คือจริงๆเราถือว่าเป็นสภากาแฟนะครับ
ครับ
มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อืม
ถือว่าเวลาเราออกพื้นที่เราไปเจอ คนที่ทำประสบความสำเร็จเรามาก็เล่าให้ฟัง
ครับครับครับ
ว่าเขาแก้ปัญหาแบบนี้เขาประสบความสำเร็จ คือเขาทำแบบนี้มันขาดทุนเราก็ต้องมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
เพราะคนทำเกษตรเนี่ยจะลองผิดลองถูกไม่ได้นะเสี่ยงอ๋อง
ครับผม
เพราะว่าทำเกษตรทุกวันนี้มันไม่เหมือนคนโบราณทำนะ
อืม
โบราณเนี่ยเอาควายไถนาหรือขุด ปลูกเลย
ครับครับครับ
ทุกวันนี้ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์รถไถทำนาทุกวันนี้ต้องจ้างรถไถ
เออใช่แล้วใช่
ต้องจ้างรถเกี่ยวข้าวใช่ไหม
อืม
ทุกวันนี้ถ้าทำผิดพลาดไปต้องจ่ายตังค์นะ
ครับผม
สมัยก่อนถ้าปลูกแล้วมันไม่ได้ผลก็เหนื่อยแรง
ครับ
ไม่เสียตังค์นะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่า อ่าช่วงนี้บริษัท เอส พี Farm กาฬสินธุ์จำกัดนะเสียงอ๋อง
ครับ
อ่ายืนเคียงข้างเกษตรกรมาครบสิบสองปีแล้วนะ
ครับ
สิบสองปีแล้ว
อืมนานแล้ว
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สว่างกับผู้อ่าเสียงอ๋องเนี่ยคุยตั้งแต่ผมดำจนผมขาวแล้ว นะครับอืม
อืม
อยู่กับพี่น้องมาสิบสองปีแล้ว
ครับ
ท่านไหนที่เคยใช้ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่าง
อืม
เป็นอินทรีย์เคมีแล้วต้นไม่โทรมที่สำคัญนะครับเสียงอ๋อง
อืม
อ่าทุเรียนปีนี้ฝนมันเยอะ ส่วนใหญ่นี่ทาต้นแดงทุกต้นเลยที่ใช้เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเถอะการเป็นถ้ามันเกิดไฟทอปธาร่าลงนะยังมีตายด้วย กิ่งแห้งยอดแห้งด้วยผลผลิตไม่ได้ด้วย สวนที่ใช้ปลานิลทองทำไม
อืม
ถึงไม่มีการถึงถึงมีน้อยมีอยู่สามต้นสี่ต้นแต่ไม่ได้ตัดทิ้ง
อืม
แล้วไม่ไม่มีกิ่งเหลืองไม่มีกิ่งแห้ง
ครับ
เพราะอะไรเพราะเกษตรกรที่ใช้ปลานิลทองส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าหนึ่งให้ใช้สารทำใบห้ากระสอบ ผสมไตโคซินเวอร์ที่เป็นจุลินทรีย์ป้องกันพวกรากเน่าโคนเน่าเป็นจุลินทรีย์พวกเชื้อราไฟไตรโคเดอร์มาเนี่ย
ครับ
มันจะไปควบคุมเรื่องจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อราไฟทอปธอร่าได้ดี ผสมสารทำใบห้ากระสอบอ่าแล้วก็ไตโคซินเวอร์หนึ่งกิโลผสมในกระบะผสมปูนทรายเนี่ยเหมือนผสมปูนทราย
อืม
เสร็จแล้วก็ไปหว่านตามทรงพุ่ม
ครับ
อ่าต้นละต้นละกิโลสองกิโลเดือนละครั้งหรือสองครั้ง หรือถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงลงไปแล้วเนี่ยมันจะตายประมาณสักสิบวันยาหมดฤทธิ์เราก็ไปหว่านได้
อืม อืม อืม
มิฉะนั้นถ้ามันเหลือก็ใส่กระสอบไว้ ป้องกันดีกว่ารักษานะครับ
อืม
แล้วอินทรีย์ปนินทองที่ใส่ไปก็ยังเป็นอาหารพวกไตรโคเดอร์มาเป็นอาหารพวกจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืชด้วย นี่สังเกตดูเลยเปรียบเทียบดูได้นะครับต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่นะครับ
อืม
อ่าปลานิลทองครบรอบสิบสองปีเขาฉลองครบรอบสิบสองปีนี่ครับช่วงนี้มีจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับคืนกำไรให้ลูกค้าซื้อสารปรับปรุงดินห้ากระสอบแถมหนึ่งกระสอบ
อืม
ซื้อสารทำใบห้ากระสอบแถมหนึ่งซื้อไตโคซินเวอร์ห้ากิโลแถมหนึ่งกิโลนะครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของเรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเพื่อสุขภาพเป็นข้าวกล้องนะครับ
ครับ แน่
หอมนุ่มนะครับเราทำนาโดยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาคุมหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
เป็นข้าวปลอดภัยสำหรับที่จะซื้อส่งให้คนที่เรารักให้คุณพ่อคุณแม่ให้อ่าให้ลูกเราก็ได้ เป็นข้าวที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าต้านพวกมะเร็งได้ดี
อืม
นะครับถ้าท้องผูกเนี่ยทานแล้วมันจะขับถ่ายได้ง่าย ถ้าซื้อสี่กิโลแถมหนึ่งกิโลนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับซื้อสี่กิโลแถมหนึ่งกิโลข้าวกล้องหอมมะลิซื้อสี่แถมหนึ่งนะครับ
ครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ซื้อสี่แถมหนึ่งเพราะว่าทุกวันนี้ส่งทางทางออนไลน์ทางไปรษณีย์จ่ายเงินปลายทางได้นะครับท่านไหนอยากจะได้ก็อ่าโทรเข้ามาได้
อืม
รายการปลานิลทองอ่าวิทยุปลานิลทองพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องเนี่ยอ่าไปออกในรายการ YouTube นะครับถ้าท่านเป็นอ่าเป็นแฟนรายการฟังในวิทยุไม่ทันเพราะว่าเวลานี่ถ้าหมุนไม่ตรงก็เป็นรายการคนอื่นแล้ว
อืม แน่
ปันนี้เลยไม่ได้ฟัง ไปฟังใน YouTube ให้ลูกให้หลานกดในโทรศัพท์พิมพ์คำว่าวิทยุปลานิลทองเกษตรแนวใหม่กดให้ยายหน่อยใน
ครับ
YouTube นะ
อืม
พ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องก็จะคุยอยู่ที่นั่น
ครับ
ถ้าอยากได้เบอร์โทรก็ไปจดที่นั่น ถ้าจะเอาที่นี่บอกแล้วบางครั้งก็จดไม่ทันนะ
ครับ
เอาเบอร์ผมนะผมจะบอกเบอร์โทรให้นะ
อา
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ด อีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ด ถ้าไม่ทันไปจดใน YouTube นะครับ ให้ลูกให้หลานพิมพ์ให้ พิมพ์คำวิทยุปนินทองเกษตรแนวใหม่ใน YouTube ก็ขึ้นมา อย่าลืมไปกดอ่าอ่าถูกใจให้พ่อใหญ่เสียงอ๋องหน่อยนะ
อ่า
เอ่อกดแชร์ไปให้เพื่อนบ้านเราฟังก็ได้ หรือจะกดติดตามเวลาเขาว่าปล่อยรายการมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ
ครับครับครับ
มันยากตอนแรกเนี่ยต่อไปแล้วก็ฟังง่าย
อืม
เรามีเวลาเราก็ฟัง ช่วงท้ายรายการเราจะให้ฟังคุณทูล อ่าอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ อันนี้เป็นเซียนส้มโอ ก็มาใช้ปลานิลทองนี่แหละครับ ติดใจตรงที่ใบมันเขียวใบมันหนา มันไม่ทิ้งลูกในส้มโอ
อืม
แล้วลูกมันพอโตขึ้นมามันผิวมันสวยเขียวดี อ่าผิวสวยดี
อืม
ผิวมันวับเลยนะครับ อ่า ยางพารานี่ออกช้าแต่แกบอกว่าออกแล้วนี่ออกยาวเลย ไม่เหมือนเคมีมาเร็วไปเร็ว อ่า ต้นไม้เป็นคนตัดสินนะครับ กรรมการใหญ่
อืม
ใครจะพูดยังไงก็ช่างเอาไปลองดูก่อน ถ้ามันดีค่อยใช้
ครับ
ถ้ามันไม่ดีก็เลิกใช้ เวลาทดลองปุ๋ยให้ลองเป็นแถว ไม่ใช่เอาตัวนี้ไปใส่บ้าง เอาตัวนั้นมาใส่บ้าง มันไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับ อ่า เอาเชิญรับฟังดูครับ ครับ สวัสดีครับพี่ทูลครับ ผมพ่อใหญ่สว่าง โทรเยี่ยมยามถามข่าว
ครับผมครับผม ครับผมผมยุ่งยุ่งอยู่ช่วงนี้หาเงินจะเปิดร้านอยู่
เออ คุยเดี๋ยวผมขอคุยเรื่องความรู้สักห้านาทีนะ
ครับผมครับครับผมครับผม
อ่าเพราะว่ามีเกษตรกรหลายท่านที่ปลูกส้มโอ แล้วไม่มั่นใจเรื่อง อ่า ผลิตภัณฑ์ปลานิลทอง ที่
ไม่
พี่ทูลใช้ปลานิลทองอยู่ข้อดีกับส้มเนี่ย ส้มโอเนี่ยมันดียังไงของปุ๋ยปลานิลทองเนี่ย
หนึ่งลูกเขียวผล
อืม
ผลไอผลดอกติด ติดดีแล้วก็ แล้วก็แต่ว่ามันต้องมีส่วนผสมของไอ้นู่นบ้างนะครับผมยูเรียครับ
อืมอืมอืมก็มี
ช่วงเวลาเวลาเวลา เวลาทำรสชาตินะครับ
อ๋อ เวลาทำรสชาติ อืมอืมอืม
ครับผมเพราะว่ามันเป็น
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้คราวนี้เนี่ย การเตรียมต้นฟื้นต้นเนี่ย ส้มโอเนี่ยมันออกดอกเป็นออกดอกติดลูกเป็นรุ่นๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
พอ พอเขาเก็บรุ่น เก็บลูกมันเสร็จเนี่ย ฟื้นต้นเขาใช้ตัวไหน มันถึงอ่าแตกใบอ่อนดี
เหมือนกับทุเรียนเลยอาจารย์
ใช้สารปรับปรุงดิน
ใช่เหมือนกันเลยใช่สูตรเดียวเลยอาจารย์
ต้นละกี่กิโล
เอ่อต้นหนึ่งที่ว่าอาจารย์ใช้ผมช่วงนั้นที่อาจารย์ใช้ผมใส่ครับใส่เรื่อยๆเหมือนกันนะตองเก้าครับช่วงที่ทำดอกอะครับ
เออ คือช่วงฟื้นต้นใช้สิบห้าห้าในการแตกใบอ่อน
เหมือน ครับผม ใช่เหมือนกันเลยอาจารย์ถ้าว่าใช้อินทรีย์ก็ได้อาจารย์
อืม คราวนี้พอมันแตกใบอ่อนกี่รุ่นถึงเริ่มเปลี่ยนมาใช้ตองเก้า
ตองเก้าพอที่ผมโทรหาอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าพอออกดอกก็ที่ผมลงตองเก้าอาจารย์ใส่เรื่อยๆเหมือนที่อาจารย์บอกผมมันทุกสิบห้าวันเลยอาจารย์แล้วก็นี่สวนข้างๆเลินบนแถวเลยยังแต่สวนสวนในหัวผมได้เป็นล้านเนี่ยอาจารย์
เออ
<laughs> โดนตองเก้าทีเดียวอาจารย์
คราวนี้ตองเก้าเนี่ยเริ่มเริ่มให้ตั้งแต่ตอนเป็นดอกไปจนติดลูกเล็ก
ใช่เลยอาจารย์ใช่เลยครับผม
ข้อดีคือขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูก
ขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกแล้วก็มันไอ้พวกแมงวันทองอะไรมันไม่ค่อยชอบอาจารย์ที่อาจารย์บอกผมว่าอาจารย์ใส่พวกสาหร่ายไล่แมลงไหมอาจารย์
อืมคือฉีดฉีดเปิดตาดอกด้วยฮอร์โมนเปิดตาดอกปลานิลทองผสมกับหัวเชื้อ นะครับเดี๋ยวนี้เขาผสมปลานิลแม็กเข้าไปหนึ่งซองนี่เขาบอกว่าอาการติดดอกติดลูกขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกนะครับ
ใช่ใช่ครับอาจารย์ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับอาจารย์
ฉีดไปทุกสิบวันนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วคราวนี้พอลูกอ่าเราใช้ปุ๋ยทางดินเนี่ยตองเก้านี่ไปจนถึงลูกขนาดไหนเขาถึงเริ่มเริ่มเปลี่ยนปุ๋ย
ครับผม เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยก็เหมือนที่ไอ้เริ่มเริ่มเข้าเยื่อเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเหมือนทุเรียนเลยเนี่ยอาจารย์อาจารย์คิดเหมือนกับทุเรียนเลยอาจารย์
อืม อ๋อพอลูกโตได้ขนาดได้ไซส์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเจ็ดสามสิบ
ใช่ครับนั่นแหละ
เพื่อเร่งเนื้อเข้าสี
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ใช่ใช่ครับเหมือนกันเลยอาจารย์แต่ว่าข้อดีของตองเก้ามันจะสีเข้มอาจารย์สีเขียวสวยอาจารย์หูถ้าเป็นมังคุดก็ถ้าเป็นมังคุดก็
อ๋อผิวสวย
ถ้าเป็นมังคุดก็หูเขียวอาจารย์
อืม ก็คือ
นั่นแหละยิ่งถ้าได้ยิ่งถ้าได้ฉีดคู่กับไอ้แคลเซียมโบรอนนี่บิดมังคุดมันดังแกกๆเลยอาจารย์ที่หูครับอาจารย์
อ่า อ๋ออืมอืมอืม
ครับผมครับผม
ของปลานิลทองมีฮอร์โมนบำรุงผลบวกหัวเชื้อนะครับฉีดอ่าแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆทุกสิบวันข้อดีก็คืออ่าหนึ่งละลูกมันเบ่งสู้ลูกสวยแล้วก็ขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกอากาศแปรปรวนก็ไม่หล่นนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับอาจารย์ ไม่หล่นครับอาจารย์
อืม
เขาเขาไม่เชื่อผมอาจารย์เล่นเป็นแถวเลยของไอ้ของของของพี่เมียของผมเนี่ย ตองเก้าของทุเรียนนะครับมีเป็นอยู่สวนเดียวครับสวนเพื่อนหล่นหมดนะครับอาจารย์
เออนี่เห็นไหมนี่ผมผมนึกบอกว่า
<laughs> นั่นแหละ
ไอตัวปลานิลทองเนี่ยสูตรมันไม่สูงหรอกปุ๋ยปุ๋ยตองเก้านี่แต่ข้อดีก็คือมันเป็นสารตัวเติมเป็นอินทรีย์ พอกินเคมีเสร็จกินอินทรีย์ต่อมันก็เลยเขียวนานใบสวยใบหนาใบดำ
ใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์ ใช่ใช่อาจารย์ครับใช่นี่นี่ของผมนี่มังคุดนี่เขียวอำหมดทั้งสวนเลยทุเรียนบ้านทุเรียนอะไรแบบนี้ครับอาจารย์ แต่
เออ
ปลานิลมันเสียอย่างหนึ่งบางทีมันช้าสำหรับคนที่ใจร้อนเราต้องให้เขาลองให้ได้ถ้าเขาลองปั๊บเขาติดใจบางคนซื้อเจ็ดสามสิบไปไปลงสวนยาง
อืม
เขาบอกว่าช้าออกไม่ออกไม่ออกว่าแพ้เรือใบว่ะพอช่วงหลังๆไปเจออีกหน้าอีกทีนึงโอ้ออกดีออกไม่หยุดเลยยางว่ะผมว่านั่นแหละ ได้นั่นแหละครับผม
คือมันเป็นอย่างนี้ของปลานิลทองเนี่ยมันมันจะออกประมาณสิบห้าวันมันจะเริ่มออกยางพารานี่ แต่
ใช่ใช่นั่นครับนั่นครับ
ถ้ามันได้ออกแล้วมันจะไม่ตกเลยนะสมมุติว่ากรีดมีดเดียวเต็มถ้วยหรือสองมีดเต็มถ้วยสามมีดเต็มถ้วยเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์
มันจะยืนแบบนั้นไปจนโน่นปิดหน้ายาง
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับนั่นอาจารย์
แต่ของปุ๋ยเคมีตลาดนี่นะ ไม่เกินห้าวันน้ำยางออกดีเลย
ใช่ครับนั่นแหละใช่นะเขาชอบแบบนั้นนะครับอาจารย์
แต่อย่าลืมนะไม่เกินสี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวันนี่น้ำยางลดเลยนะ
ใช่ครับอาจารย์
ก็จะลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยคราวนี้ก็โอ้ยใบก็เหลืองต้นก็โทรมแหละคราวนี้
ครับผม ครับ เนี่ยเนี่ยผมไอเนี่ยผมไอดับของดับอะไรเนี่ยไปปักนังอีกเสียวันอาจารย์ไปเนี่ยไปทำส้มโอให้เขาอีกอาจารย์ตัวข้าวรอบอาจารย์
อ๋อส้มโอแถวอำเภอปากพนังนี่มันเป็นส้มโอทับทิมสยามใช่ไหม
ทับทิมสยามครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็ส่งไปชิมครับอาจารย์ของไอ้สูตรปลานิลทอง
อ๋ออืมอืม อืมคือผมถามหน่อยบางคนเนี่ยเขากลัวว่าส้มโอหนึ่งลูกโตแต่เนื้อหนาอ่าเนื้อมันเหลือนิดเดียว
<laughs> ครับผม
ของปลานิลทองสูตรต่ำๆนี่เขาไม่กล้าใช้นะส้มโอเขากลัวหนึ่งน้ำหนักมันไม่ได้ สองกลัวเนื้อมันน้อยแล้วก็เปลือกมันหนา ของเรานี่ใช้แล้วนี่มีไหม
ส้มโอ ส้มโอมันอาจารย์ส้มโอไม่จำเป็นต้องน้ำหนักเยอะน้ำหนักสี่ห้าโลที่อาจารย์โลครึ่งสองกิโลก็ได้แล้วอาจารย์
อืม
นั่นแหละไม่ใช่เหมือนทุเรียนต้องทุเรียนก็เขาก็บังคับอาจารย์ไอ้ ทุเรียนน่ะเขาประมาณช่วงนี้บางบางหลงบางอะไรห้าถึงหกโลอาจารย์สูงจากหกโลมันจะมันจะยังไงเขาเรียก
ลงกล่องไม่ได้ลงกล่องไม่ได้
มันมันมันลงกล่องไม่ได้แล้วก็อาจารย์เจ็ดสามสิบนี่เราใช้ขยายลูกกันนั้นแล้วก็ไอ้ผมเป็นลูกมีลูกค้าของอิสลามอ่ะ
อืม ครับ
อิสลาม เอ่อเล่นนอกที่ผมสั่งไว้หนามจีบอะครับลูกใหญ่โตเกินนะครับผมบอกแล้วว่าอย่าใส่จนเยอะผมบอกแล้วว่า
ครับ
เอ่อพอประมาณครึ่งกิโลแล้วก็ให้ใส่ทีหนึ่ง
อืม
เอ่อต้นหนึ่งสี่ห้ากรัมสี่ห้ากรัมหรือว่าครึ่งกิโลใส่ใส่ใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าครบ ต้นสองกิโลก็หยุด อันนี้ดันใส่ไปอีกเห็นว่ามันช้าโตได้
<laughs>
ลูกลูก
เออ
หกโลเจ็ดโลขายไม่ได้ได้ไปโล
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาบอกว่า
โลห้าหกสิบเออ นั่นแหละใช่ใช่อาจารย์
เขาเห็นสูตรมันต่ำเขากลัวไม่ได้ผล
เออใช่ครับผมนั่นแหละ
มันช้าแต่มันเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลนะ มันจะขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยผมนึกแนะนำว่าถ้ามันได้ไซส์ได้ขนาดแล้วนี่พอ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เพราะว่าของปลานิลทองเนี่ยไม่มีขั้วไม่มีทิ้งลูก
ครับผมอาจารย์ ครับผม
อ่าขั้วเหนียว
ใช่ใช่อาจารย์ครับ
อืม
มันติดนิสัยแบบนี้ด้วยอาจารย์คนบ้านบ้านคนที่ว่าแบบว่าเกษตรบ้านบ้านเกษตรที่ว่าแบบยังไงก็ได้
อืม
นิสัยของเขาวันพอใส่ปุ๋ยปั๊บกลัวว่าจะเลินอะไรแบบนี้นิสัยใส่ลูกเท่าเห็นรถเห็นรถมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ลูกเท่าไข่ไก่ก่อนค่อยใส่บำรุงลูกแล้วก็ผมพูดแบบนี้ผมพูดว่าแล้วเวลาเออเราเกิดลูกแล้วทำไมต้องให้กินนมเลยอ่ะบางคนตกใจเออมันใช่มันใช่น้องตูนพี่ตูนมันใช่แล้วผมว่าทำไมเวลาเกิดลูกทำไมเด็กให้ถึงให้กินนมเลยอ่ะผมก็ว่าเหมือนกันเนี่ยไอ้ปุ๋ยปลานิลเราก็ต้องใส่ตั้งแต่ปากนกแก้วใส่เรื่อยๆต้นกำสองกำกำสองกำกำสองกำแล้วใส่ครบสองโลเออนั่นแหละ
อืมอืม อืม อืม เออเออ อืม
แตกยางแตกอะไรก็ไม่ค่อยมี
อืมอืมเนื้อแก้วยางไหลไม่ค่อยมีลองดูนะ
เออนั่นแหละ ใช่ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
เออ ของปลานิลทองเนี่ยมันเป็นเคมีอินทรีย์
ใช่ครับอาจารย์
แล้วอ่าลูกค้าผมนี่บอกว่าน้ำหนักมันดีด้วยนะ
ครับใช่ใช่น้ำหนักดีครับอาจารย์
อืม เหมือนกับคน
แล้วก็ของแล้ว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 ก็ของพี่เมียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้ดูนะครับไอ้ลูกไอ้ลูกทุเรียน ตั้งแต่พ่นไอ้พ่นไอ้ฮอร์โมนอะมิโนมาตั้งแต่ซองห้าสิบบาทแล้วก็ใส่ปรับปรุงดินใส่ตองเก้าเจ็ดสามสิบคือว่าชุดนี้ใส่เล่นของปลานิลทองหมดนะครับ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ส่งรูปไปดูเดี๋ยวครับแล้วก็
ติดติดลูกดีไหม
ติดลูกดีอาจารย์ได้ นอกฤดูได้ต้นทำใต้ตายดีไม่ตายดีด้วยผมไม่ใส่สารปรับปรุงดินไอ้น้องนิวมันเข้าไปถึงสวนแล้วมันเข้าไปเอ่อ take care ลูกค้าแล้วครับ
อืมคือข้อดีของกิ่งแห้งยอดแห้งถ้าใส่สารปรับปรุงดินอ่าใส่ไปเลยห้ากิโลสิบกิโลต่อต้นไม่ต้องกลัว
ครับผม ใช่ใช่ครับผม นั่นแหละ
แล้วก็หัวเชื้อเนี่ย
ใช่นั่นแหละผมเออ
ฉีดทุกครั้งนะเดี๋ยวนี้หัวเชื้อราคาหกสิบบาทแล้วนะ
ใช่ใช่ไอ้ตัวนั้นใช้ดีครับผมมันจะมีธาตุสังกะสีอยู่ด้วยอาจารย์
ใช่เวลาฉีดไปแล้วไม่เกินสามใบสามวันใบมันจะสวยเลย
อืม
ส้มโอมันขาดความหวาน
ใช่ใช่ครับแต่ว่าถ้าว่ามันเหมือนกับส้มโอถ้าว่าของปลานิลมันมีสูตรไอ้สี่สิบศูนย์ศูนย์อะไรเราก็ต้องใช้ของปลานิลหมดเลยก็ได้อาจารย์ถ้ามีหัวแบบหัวยูเรียสี่สิบศูนย์ศูนย์อ่ะ
ของเราจะเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะ
เออใกล้นั่นไง
ก็คือถ้าใครเร่งเร่งเร่งให้มันขยายลูกเนี่ยก็ใช้สามสิบศูนย์ศูนย์ แต่ถ้ามันได้ลูกขนาดได้ที่แล้วเนี่ยไปใช้เจ็ดสามสิบ
ใช่นั่นนะครับ
หรือท่านไหนที่ชอบปุ๋ยหาบก็ตัวหน้าสิบตัวกลางห้าตัวท้ายสิบห้านะตัวใหม่นี่นะ
ครับผมครับผม
มิฉะนั้นข้อดีเรื่องรสชาติของปลานิลทองผมการันตีไม่มีส้มส้มไม่ขมไม่เฝื่อนหมายถึงว่า
ครับผมครับผม
ปกติส้มโอนี่ตัดแล้วต้องให้มันลืมต้นใช่ไหม
ใช่ไออย่างอย่างเร็วสุดจะได้กินสามวันอาจารย์
ปลานิลทองนี่ไปลองดูเลยนะตัดลงมาเดี๋ยวนี้ผ่ากินเดี๋ยวนี้เลยไม่มีขม
ครับผมส้มโอนี่ของอาจารย์ส่วนลูกค้าอยู่ที่ไหนเมืองกาญนะครับ
เออ ของผมลูกค้านี่ถ้าเป็นทางอีสานเนี่ยจะอยู่ที่อำเภออ่าอ่าอ่าของจังหวัดชัยภูมิที่ส่งออกนอกนะ
อ๋อครับผม
อ่าแล้วก็อยู่ที่ส้มท่าคอยจังหวัดพิจิตร อ่านี่ใช้ของผมคือผ่าลงมาพิสูจน์เลยตัดลงมานี่ผ่าเลยไม่มีขม
อ๋อครับ ครับ
อ่านี่นี่
อาจารย์อาจารย์ถ้าว่ามีรูปภาพที่ว่าส้มโอโซนภาคอีสานภาคอะไรอาจารย์ส่งรูปมาให้ผมบ้างนะครับที่ว่าใช้สินค้าปลานิลทองผมจะหาลูกค้าโซนนี้ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวผมส่งให้ดูเพราะว่าอะไร
ครับผม ครับผม
ผมอ่าเกษตรกรเขาไม่กล้าตัดสินใจใช้หรอกเขาบอกสูตรมันต่ำเขากลัวหนึ่งกลัวเปลือกมันหนาเนื้อมันน้อย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเขา
ลูกค้าไอ้ลูกค้าคนไหนที่ว่าได้ลองใช้แล้วก็ไอ้เปลี่ยนแปลงยากอาจารย์ของปลานิลนะครับต้องกล้าก่อนต้องกล้าเปลี่ยน
เออแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หนีนะ
ไม่ไม่ค่อยหนีอาจารย์
บอก เออบอกเลิกไม่เลิกเพราะอะไรเพราะ
ใช่ใช่ครับ
หนึ่ง ติดหนึ่งใบมันสวยแล้วมันต้นไม่โทรมสอง
อืม
อ่าติดลูกแล้วมันไม่ร่วง ถ้าใช้
พวกเซลล์อาจารย์พวกเซลล์พวกเซลล์ช่วงนี้โจมตีปลานิลทองเยอะ
เออไม่เป็นไร
ใช้พวกซากสัตว์บ้างหมักบ้างใช้ขายเพลงบ้างอะไรบ้าง
<laughs> เออ
ผมบอกว่าลูกพี่ผมมันไม่ใช่นั่งแต่ห้องเอ
เออเออ
ผมบอกว่าลูกพี่ผมไม่ใช่นั่งแต่ห้องเออยู่ตรงในสวนแล้วลูกพี่คุณน่ะอยู่อยู่ไหนอ่ะ
เออ เออเออ
<laughs> ผมว่าเออ
อืมมิฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมลงสวนผมรู้ปัญหาของเกษตรกร คือเอาเถอะถ้าปีนี้ถ้าออกดอกไม่ติดลูกนะขาดทุน
ครับผม
อ่าคนก็กลัวนี่แหละกลัวว่าออกดอกแล้วมันจะติดดอกไหมมันจะทิ้งดอกไหมพออ่าดอกบานแล้วมันจะติดลูกพอเป็นหางแย้แล้วนี่ก็
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับอาจารย์ ครับผม
ใจสั่นอีกแล้วว่ามันจะร่วงไหมถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่อาจารย์
ถ้าใช้ของปลานิลทองนะยอดเดินไม่ต้องไปเอาฮอร์โมนมาฉีดกดยอดนะเพราะว่าต้นมันโทรม
ใช่ใช่ครับอาจารย์
การันตีไม่ทิ้งลูกของปลานิลทองเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
นะครับ นี่แหละผมนึงโทรหาเดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ลงอ่าทางใต้ผมจะโทรหาพี่ทูลอีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ลงมาเวลาผมเปิดร้านเลยอาจารย์
ได้ครับ
มาถ่ายรูปเป็นเกียรติติดที่ ข้างขวาเลยอาจารย์
ได้ได้ผมเยี่ยมทุกสวนแหละถ้าผมลงใต้นะ
ใช่ครับอาจารย์แต่ว่าของผมเริ่มจากเล็กๆเหมือนที่อาจารย์ว่าเราไม่มีทุน
โอเคครับ อืมอืม
ทุนน้อยๆนะครับอาจารย์แต่ว่าผมเชียร์
เรา เราอยากให้
แต่ว่าผม
ใช่เราอยากให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ้างเพราะว่าใช้เคมีมานมนานดินมันเสื่อมดินมันตาย
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ